ดาวดวงน้อย ลอยอยู่ในท้องฟ้า ดาวตกลงมา อยู่ในท้องไข่ ดาวดวงน้อย กลายเป็นดวงตาสดใส อยู่ในดวงใจ ตั้งแต่นั้นมา อยู่ในดวงใจ เป็นหัวใจมหัศจรรย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Miracle Mind หัวใจมหัศจรรย์นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเด็กพิเศษที่มีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะ ที่ผ่านมาเราได้รู้จักกับเด็กๆไปถึง สาม กลุ่มนะคะ นั่นก็คือออทิสติก สมาธิสั้น การเรียนรู้ช้า เช่นดาวน์ซินโดรมนะคะ ซึ่งแต่ละอาการแต่ละโรคนั้นก็มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันออกไป แล้ววันนี้นะคะ เรามีอีกหนึ่งโรคที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จัก ซึ่งอาการที่เกิดขึ้นกับเด็กๆนี้นะคะ ถ้าผู้ปกครองไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับการพัฒนาที่ถูกจุด ก็อาจจะสูญเสียทรัพยากรอันมีค่าไปก็ได้ค่ะ โรคที่ว่านี้ก็คือ แอล ดี ค่ะ แอล ดี นั้นคืออะไรคะ แล้วอาการจะเป็นอย่างไร แล้วเราจะพัฒนาเด็กๆได้อย่างไร วันนี้มาคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะ แอล ดี คืออะไรคะ
แอล ดี นะคะ แอล ดี ย่อมาจาก Learning Disorder
อืม
นะคะ อันนี้ในภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ในภาษาไทยอันนี้ยังมีหลายชื่อนะคะ จะเรียก ภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้เฉพาะด้าน
ค่ะ
นะคะ หรือว่าปัญหาการเรียนเฉพาะด้าน
อืม
ก็มีคนใช้แต่ทีนี้ถ้าแบบเอาเข้าใจให้ตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรียกว่า แอล ดี
จะหาว่าเด็กคนนั้นเป็น แอล ดี ได้สักประมาณอายุเท่าไหร่อะคะ
ส่วนใหญ่เขาจะอยู่เข้าประมาณป.ถ้าจะทราบให้แน่
ค่ะ
ว่าคนนี้เป็น แอล ดี แน่ๆเนี่ยจะอยู่ประถมแล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่
ก็คือเจ็ดแปด ขวบไปแล้ว
ประถมสอง ประถมสาม อันนี้จะค่อนข้างชัด
อืม
แต่ถ้าก่อนหน้านั้นบางทีได้แต่สงสัยว่าเขาจะมีเป็นกลุ่มเสี่ยง
อนุบาลนี่ยัง ค่ะ
น่าสงสัยนะ อันนี้ก็คือยังวินิจฉัยไม่ได้ เด็กที่เป็น แอล ดี เขาจะเหมือนเด็กปกติโดยทั่วไป
ค่ะ
ไหวพริบสติปัญญาในชีวิตประจำวันอันนี้เหมือนเด็กปกติทุกอย่างเลย แต่เขาจะมี สิ่งหนึ่งที่เขาบกพร่องไปนั่นก็คือทักษะการอ่าน การเขียนนะคะ
อืม
แล้วก็บางคนจะมีปัญหาเรื่องการคำนวณด้วย ทีนี้พอเขาเข้าเรียนอยู่ในชั้นเรียนนะคะ สิ่งแรกที่คุณครูจะสงสัยเลยว่าคนนี้เป็น แอล ดี ก็คือเขาดูฉลาดเฉลียว
อืม
นะคะ ทำได้ทุกอย่างทุกกิจกรรม แต่พอเปิดหนังสือต้องอ่าน หรือพอต้องเขียนหนังสือ อันนี้ค่ะจะเห็นเลยว่าเขาทำไม่ได้
อืม
หรือเขาทำได้น้อยกว่าเด็กในชั้นเดียวกัน
ค่ะ
ทั้งๆที่เขาก็ดูฉลาดดี
อืม
ใน แอล ดี เนี่ยค่ะเราจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม
ค่ะ
นะคะ เราแบ่งออกเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านการเขียนนะคะ เด็กที่มีความบกพร่องทางด้านการอ่าน
ค่ะ
การสะกด แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านการคำนวณ
อืม
ซึ่งจริงๆคนหนึ่งอาจจะเป็นอย่างเดียว
ค่ะ
บางคนเป็นสองอย่าง เป็นอ่านกับสะกด เขียนนะคะ อ่าน อ่านสะกดนี่ก็ไปด้วยกัน แล้วก็จะเป็นด้านเขียน แต่บางคนเป็นหมดเลย สามอย่าง มีปัญหาเรื่องเขียนด้วย มีปัญหาเรื่องอ่านด้วย
อืม
มีปัญหาเรื่องการคำนวณด้วยนะคะ ซึ่งเลยทำให้คุณครูเขาจะเห็นว่ากลุ่มนี้จะมีปัญหาเฉพาะเรื่องเรียน แต่ถ้าเรื่องเรียนนี่จะเป็นปัญหาวิชาภาษาไทย สังคมประวัติศาสตร์ที่ต้องอ่านเยอะๆ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษบางทีก็ยังมีปัญหาเพราะว่าใช้หลักการสะกดเหมือนภาษาไทย
อ
คณิตืศาสตร์อาจจะมีปัญหาถ้าเขามีปัญหาบกพร่องด้านการคำนวณด้วย
ม
แต่พอเขาไปเรียนลูกเสือ พอเขาไปเรียนพละ
อืม
พอเขาไปเรียนทำอาหารโภชนาการ เขาไปเข้ากิจกรรม ทำกิจกรรมดนตรีอะไร ทำได้หมดทุกอย่าง อยู่ในชมรมในนี้มันแทบจะปกติ แต่พอให้อ่านเขียนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีปัญหาทันที
เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมเขาถึงสะกดไม่ได้ ทำไมเขาถึงอ่านไม่ได้
เป็นภาวะของสมองนะคะ ที่เรายังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ดีสมองทำไม ทำไมถึงทำให้เด็กคนหนึ่งเป็นแบบนี้ได้
อืม
สมองเขาจะมี เอ่อ ส่วนหนึ่งอะค่ะ ใน ใน ในสมองที่เขาจะรับผิดชอบเรื่องการอ่านการสะกด
ค่ะ
เขาจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ฟังเสียงนะคะ แล้วก็มันจะต้องไปเชื่อมโยงกับส่วนที่เป็นภาพ
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้ส่วนที่เป็นภาพกับเสียงบางทีเขาไม่เชื่อมโยงกัน อย่างเขาเห็นตัวกอไก่
อืม ค่ะ
และที่จะมีเสียงกอมาพร้อมกับภาพที่เป็นกอไก่เนี่ย เขาจะเชื่อมโยงกันได้ยาก มันจะไม่เชื่อมโยงกัน
อืม ค่ะ
ไอตัวเส้นทางการเชื่อมโยงระหว่างสองจุดนี้ในสมองเขาจะถูกตัดขาดไป
หมายความว่าการมองเขาก็มองเหมือนคนปกติ
มองเหมือนคนปกติ แต่เขาอาจจะแปลไปไม่เหมือนคนปกติ
อืม
อาจจะมองกลับมองสลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเราแทนสายตาของคนเป็น แอล ดี ในการมองกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีตัวหนังสือเนี่ย เขาจะมองไม่เห็นเหมือนกับที่เรามองนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง หรือเขามองเห็นเหมือนกับที่เรามอง
ค่ะ
แต่เสียงที่เขาจะนึกตามเหมือนกับเรา อาจจะเป็นอีกเสียงหนึ่งเพราะว่าความเชื่อมโยงของเขามันจะยากกว่าคนปกติ
อืม เราได้รู้จัก แอล ดี กันไปแล้วนะคะว่าคืออะไร จากนี้นะคะเรามีครอบครัวตัวอย่างที่ลูกเป็น แอล ดี มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
มาทราบเนี่ยคือตอนที่ไปหาคุณหมอแล้วตอนปสามแต่ว่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นนั่นก็คือคุณแม่สอนเอง แต่เราก็รู้ว่าเขาเขาจะมีปัญหาเพราะว่าเขาจะเป็นเหลือสองคนสุดท้ายในห้องที่เขาช้ากว่าเพื่อน แล้วแล้วทีนี้คือตอนช่วงนั้นอนุบาล จะขึ้นปหนึ่งเนี่ยจะต้องสอบอ่านทีนี้เขาก็ยังอ่านไม่ได้คุณแม่ก็เลยต้องต้องสอนค่อยๆสอนเขาเองคือเรารู้ว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่ายังไม่ไม่ได้ระบุว่าคือเป็นสมาธิสั้นหรือเป็น แอล ดี จนกระทั่งมาหาคุณหมอตอนปสามเพราะว่า มีปัญหาที่โรงเรียนก็คือคุณครูเรียกทุกอาทิตย์และลูกร้องไห้ทุกวันโดนทำโทษทุกวันก็นั่นแหละถึงได้ตัดสินใจว่าไปหาคุณหมอเพื่อที่ว่าจะเอาใบรับรองแพทย์เนี่ยมายืนยันกับคุณครูว่าคุณครูต้องรอเขาหน่อยเพราะระหว่างนั้นเราคุยกับคุณครูว่าเอ่อลูกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะว่าเขาคือ เกิดก่อนกำหนดด้วยแล้วก็มีภาวะชักอยู่ครั้งหนึ่งตอนอายุสี่ขวบก็ซึ่งตอนนั้นมันอาจจะมีผลต่อการทำงานของสมองของเขาที่ทำให้เขาช้า
เราก็คุยกันบอกว่าปัญหาก็ค่อยๆแก้กันไป เด็กที่ เรียนไม่เก่งไม่จำเป็นว่าอยู่ในสังคมไม่ได้ จริงๆเราก็เราคิดว่าในในเราเนี่ยไม่สามารถดูแลเขาตลอดไปหรอก จริงๆเราก็บอกว่า พยายามให้เขาทำเองทุกอย่างเนี่ย ที่เขาทำใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ควรให้เขาทำเองให้ได้ให้ได้มากที่สุดเนี่ย
เราบอกว่าจริงๆในสังคมเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยมีคนแบบเนี้ยเยอะแยะเลยอย่างญาติเราอะไรเราก็มีเขาเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้อะเพียงแต่ว่าเอ่อเราคิดว่าเนี่ย คือคือบางอย่างเนี่ยที่เรามีปัญหาสมองมันมีปัญหาบางส่วนแต่มันจะมีสิ่งชดเชยขึ้นมา ใช่ไหมเราเราเพียงแต่ว่าเราจะดึงอะไรในสิ่งดีๆของเขาออกมาเพราะว่าเด็กพิเศษแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเอ่อ จุดดีจุดด้อยกันคนละแบบค่ะเราก็ดึงใช้วิธีดึงจุดจุดเด่นเขาออกมา แล้วให้เขายอมรับตัวเองเพราะใหม่ๆมันจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อเรื่องเรื่องอารมณ์ที่เขาจะจะเซนซิทีฟกับคำพูดของคนรอบข้างค่อนข้างมาก ก็ต้องพยายามที่จะ พูดกับเขาแล้วก็ใส่ความคิดเชิงบวกให้เขาแต่ว่าอีกอีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่แก้ปัญหาก็คือไปจัดกลุ่มข้างนอกก็ชวนกันเพื่อนๆอย่างเงี้ยเอาลูก ลูกแต่ละคนมารวมกันแล้วก็ให้เขาคิดกิจกรรมเองแล้วเราก็จะสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเอาหงอาหาร แล้วก็ให้เขามานั่งคือ คือในในกลุ่มในห้องมันไม่ได้ก็ต้องมาทำข้างนอกเพื่อจะฝึกแก้ปัญหากลุ่มข้างนอกก็ไปเรียนรู้เขาชีวิตในกลุ่มเนี้ยมันการทำงานมันก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ให้เขามั่นใจจากตรงนั้นแล้วก็มันก็ค่อยๆเอามาใช้ในห้องเรียนแล้วยิ่งตอนหลังเนี่ยเขาสามารถโชว์ผลงานได้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนก็เริ่มยอมรับ
เออ
เรายังไม่ได้ทำเลยอะ นะมีไปทางว่า สี่ อันนี้ไม่
ราตรีสัมพันธ์เปิดเป็นคาเฟ่
คือคุณแม่เนี่ยคุยกับคุณแม่ใน Social Network คือหลายคนที่เป็น พอเป็นแล้วมัน มันเหมือนกับว่ามันมีผลกระทบกับเขาตอนในชีวิตครอบครัว บางคนไม่ประสบความสำเร็จ บางคนจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้ เราก็เลยบอกต้องสอนให้เขาเข้มแข็ง สอนให้เขาฝึกให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เราไม่ได้ไปเอาลูกเราไปแข่งกับอะไรกับใครใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆอะแวดวงคุณแม่นี่ก็คือลูกเก่งทั้งนั้นน่ะ โอ้โฮ คนนั้นไปเรียนไอ้นู่นไปเรียนไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย ไปแข่งนู่นแข่งนี่เราก็เฉยๆ
เราก็แข่งเหมือนกันไง
แต่ทีนี้คือของเขาเนี่ย เอ่อ คือต้องทำยังไงที่จะดึง ดึงจุดเด่นของเขาออกมาให้ได้ นั่นก็เลย ก็ ก็เริ่มจากตัวกิจกรรมเนี่ยแหละ แล้วมันตัวเนี้ยมันจากกลุ่มธรรมดาเนี่ยมันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ เราก็ให้เขาคิดต่อไปว่าจะทำยังไง อาจจะทำเพื่อ ก็อย่างตอนนั้นทำถุงผ้าเพื่อคนชรา ก็เหมือนกับว่าเด็กๆเขาก็เห็นว่าไอ้กลุ่มของเขาเนี่ยมันพัฒนาขึ้น มันก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆ แล้วตัวเนี้ยมัน มันเหมือนกับว่ามันดึงความมั่นใจของเขา แล้ว เอ่อ พอหลังๆเนี่ยกิจกรรมเขาดีขึ้น มันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณแม่ก็จะถ่ายรูปแล้วลงบล็อก แล้วก็จะมีเพื่อนๆ เออ เข้ามาชม เออ คุณลูกทำดี ทำสวย ทำอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันก็เหมือนกับว่าเขาแบบ เฮ้ย เขาก็เก่งนะ เขาก็ทำในสิ่งที่ ที่คนอื่นทำไม่ได้เหมือนกัน ตัวเนี้ยแหละมันจะค่อยๆ ช่วยๆดึงขึ้นมา
ดูจากลักษณะของน้องเขาเนี่ยดูไม่ออกเลยนะคะว่าน้องเขาเป็น แอล ดี
ใช่ค่ะ ในชีวิตประจำวันจะดูไม่ออกเลยว่าใครเป็น แอล ดี
จริงๆเราเป็นหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยอารู้แล้วหรือว่าสงสัยว่าลูกเป็น แอล ดี เนี่ยพ่อแม่ควรจะทำยังไงกับเขาดีคะ
เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่
ค่ะ
ที่เด็กคนนึงจะได้รู้ว่าตัวเองเป็น แอล ดี เหมือนมันมีคำตอบให้เขาอะค่ะ ว่าทำไม
อืม
เขาถึงทำไม่ได้สักที
เขาเขาไม่ได้โง่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ฉลาดน้อยกว่าคนอื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ มันไม่ได้เป็นความผิดที่เขานะ มันเป็นความผิดปกติที่มัน
อืม
มันไม่ใช่ของเขา มันเป็นของสมองอะ แต่เขาตั้งใจแล้ว
อืม ค่ะ
ทุกคนจะรู้สึก ส่วนใหญ่เด็กจะรู้สึกโล่ง ว่าโอ้มีคำตอบให้
อืม
มันมีมันมีภาวะเนี้ย
อ้อย
มันมี มันมีโรคนี้อยู่จริง แล้วก็เขาไม่ได้แกล้ง
อือฮึ
ทีนี้พอพ่อแม่เขาเข้าใจว่าเขาเป็น แอล ดี นะ มันมีวิธีการช่วย ก็คือการสอนเสริมเรียนเสริมนี่แหละ เรียนพิเศษนี่ถูกต้องแล้ว แต่ว่าเขาจะเสริมยังไง เขาจะเรียนยังไงให้ตรงช่องมีวิธี แล้วก็ไม่ต้องไปใช้เวลากับเรื่องนี้มาก เพราะมันจะใช้เวลาในระยะยาว มันไม่ใช่ดีแบบเร็วขึ้นเดือนสองเดือน มันจะเป็นระยะยาว เพราะฉะนั้นค่อยๆทำอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
แล้วไปปรับเวลาทำกิจกรรมอื่น
ค่ะ
ที่เขาสนใจ ให้เขาดูว่าเขามีความสามารถพิเศษเรื่องอะไร มีชีวิตมีความสุขกับเรื่องอื่นๆในชีวิตเพิ่มขึ้น เขาได้เออมองเงยหน้าจากหนังสือไปทำกิจกรรมอื่นเล่นกีฬา
อื
ไปทำดนไปเล่นดนตรี
ค่ะ
เด็ก แอล ดี หลายคนพอได้รู้ว่าตัวเองเออมีข้อจำกัดเรื่องนี้ เขาก็จัดเวลาใหม่
อืม
ได้มีกิจกรรมงานอดิเรกอะไรใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยได้ลองทำ เพราะมัวแต่หมกมุ่นกับเรื่องเรียนมากๆ
ค่ะ
เครียดกันแม่ลูกเรื่องเรียน เสร็จแล้วก็ได้รู้ว่าตัวเองเล่นดนตรีดีหลายคนเป็นนักกีฬา
ค่ะ
เด็กพวกนี้พอโตขึ้นเขาก็รู้แล้วว่าเขาไม่ควรเน้นอะไรที่อ่านเขียนเยอะๆ บางคนก็จะไปเรียนเป็นสายอาชีพไปเลย คือวางแผนอนาคตตัวเอง หรือบางคนก็เรียนตามหน้าที่ แล้วเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีมหาวิทยาลัยที่เขารับเด็กที่เป็น แอล ดี คือคุณมีใบมาเลยว่าคุณวินิจฉัย
อืม
แอล ดี คุณบอกมาเลยว่าคุณถูกวินิจฉัยตั้งแต่ปไหน มอะไร แล้วคุณเรียนอะไรมาบ้าง แล้วเขาจะรับคุณด้วย condition แอล ดี แล้วคุณก็เอาความสามารถพิเศษที่คุณมีมาใช้ในมหาวิทยาลัย เพราะมันเป็นการเรียนเฉพาะทาง
ค่ะ
หลายๆคนอยู่นาฏศิลป์
อืม
หลายๆคนเรียนดนตรีอยู่ในมหาลัยชื่อดังๆ เขารับด้วย condition ว่าพอรู้ว่าคุณเป็น แอล ดี เราจะไม่ได้ต้องเน้นเรื่องอ่านเขียนกับคุณนะ เรามีวิธีสอบคุณพิเศษ
ค่ะ ได้รับคำแนะนำจากคุณหมอไปแล้วนะคะเราไปติดตามเรื่องราวของครอบครัวน้องเพชรกันต่อดีกว่าค่ะ
ก็คือเขาอย่างเนี้ย เขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากทำ อะ แต่แรก ๆ เนี่ย ตอนแรกที่บอกว่าอยากทำเค้ก พอดีของที่บ้านมีอยู่แล้ว ก็ อะ ๆ ลองดู อย่างมากมันก็ของกระจาย เดี๋ยวแม่ก็เก็บ เดี๋ยวก็ล้าง เอ๊ะ ปรากฏว่าไม่ใช่อะ มันทำได้อะ มันทานได้อะ พอทานได้ พอหลัง ๆ เขาก็เริ่มบอก เออ อยากได้ไอ้นู่นนะ อะ ก็ไป ก็ไปซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไร ก็อย่างเงี้ย ทุกกิจกรรมก็คืออย่างเงี้ย เขาจะเริ่มจากลองของเขาเองก่อน แล้วเราเห็นว่า เออ เขาทำได้ ทำได้ก็ อะ ต่อไปก็ ไปดูจากของจริงเลย ไปคุยกับแม่ค้ามั่ง ไปเดินจตุจักร ไปดู โอท็อป แล้วก็ให้เขาแบบ เขาก็จะผสมผสานของเขาเองอะ ไปได้จากตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยก็มานั่น มา มา มาผสมกันแล้วก็ทำ
พักอนูทีไม่ได้
เค้กอะไรเนี่ย โอเค ไหนชิมหน่อยชิมหน่อย งานใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ข้างๆก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้อง ไม่ต้อง ส่วนมากเขาก็จะแปลกใจที่ว่า เฮ้ย เรา เราทำไมไม่
ทำไมไม่ตีลูก
<chuckles> เออ ไม่ ไม่ดุ เราก็อาศัยคุยกัน อย่างเงี้ย แล้วเราไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนเวลาคะแนนลูกออกมาแบบ เอ่อ เลี่ยติดดิน หรือบาง คือบางวิชามันก็ดี ๆ เลย
อือฮึ
เอ่อ ไม่ได้ก็คือตกเลย เออ เราไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อน เขาก็ดูว่าเราแปลก ๆ ทำไมไม่ให้ลูกเรียนพิเศษ ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่นี้เราก็ เออ ก็เฉย ๆ เราก็ไม่ได้อะไรก็
จริงๆให้ไปเรียนพิเศษแล้วมันเรียนแล้วไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์
อืม
แต่บางทีเราสอนเองค่อยๆค่อยสอนไปทีนิดทีนิดดีกว่า
เขาเครียดหนักอะ ใช่
อืม
เพราะว่า เพราะว่าในห้องเรียนเนี่ยก็โดนแล้ว
ครับ
แล้วพอขืนให้ไปเรียนพิเศษกับครูอีก ก็โดนอีกรอบหนึ่งตอนเย็น
อืม
อืม ก็เลยเราบอกว่า ไม่ ไม่เป็นไร เราค่อยเป็นค่อยไป เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องคะแนนอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าประคับประคอง เพราะว่าเขา เขาไม่ได้ ไม่ได้ไม่เก่งทุกวิชา ใช่ไหม มันเป็นบางวิชา
ตอนนั้นก็ผมก็สอนพิเศษเขานะหมายถึงว่าตอนเย็นๆเนี่ย ก็สอนเลขสอนอะไรเขาเหมือนกันแต่เขาให้ท่องสูตรคูณเขาจริงๆเขาไม่ท่องไม่ได้แต่ก็คือให้เขาทำแบบฝึกหัดจริงๆเลย
อืม
แต่ว่าจริงๆก็ช้ากว่ากว่านิดนึงแล้วก็ต้องต้องค่อยๆทำค่อยๆค่อยๆก็สอนเขาไป
แล้วพอ ปสาม เนี่ย คุณครูจะให้เอาการ เอ่อ ส คูณ ปรากฏว่าเขาท่องสูตรคูณไม่ได้
อืม
แต่เขาคูณเลขได้
อืม
เพราะว่าเรา เราจะใช้วิธีการฝึก ฝึกทำทุกวัน แล้วเขาก็จะสร้างแม่สูตรคูณเล็ก ๆ เพราะเขาเข้าใจว่าการคูณเนี่ยคือการนับเพิ่ม
อืม
เขาก็ เขาก็จะทำของเขาไปอย่างเรื่อย ๆ จากข้อนี้เป็นข้อนี้ ก็จนกระทั่งเขาเจาะแม่สูตรคูณได้ อ่า ในขณะเดียวกันก็ ก็ ก็ต้องมีตัวอื่นที่เสริม เช่น ฝึกคำศัพท์ อาจจะฝึกจากการเล่นเกม ทำ เอ่อ ฝึกจากรูปภาพ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง ก็ต้องใช้วิธีที่หลากหลาย แล้วก็ต้องให้กำลังใจกันทุกวัน ชมกันทุกวัน เขาเรียกว่าชมกันวันละบรรทัด
อ่า
อา ใช่ไหมคะ แล้ว แล้วก็เด็กพวกเนี้ยบางทีมันจะมีปัญหาเรื่องของ เอ่อ อุปกรณ์การเรียนหายบ่อย
อืม
ก็ต้องหาวิธี อย่างเช่น เอ่อ หากล่องดินสอใส ๆ แล้วก็ให้เขาเช็กทุกวันต้องเช็กอุปกรณ์ว่าครบไหม ทีนี้กล่องมันใสเนี่ยมันจะผ่านตา มันจะจำได้
อืม
ว่าอะไรครบไม่ครบ ก็คือหลัง ๆ เนี่ยของเขาไม่หายเลย ก็เนี่ยใช้อย่างเงี้ย แล้วอย่าง อย่างที่บ้าน มาที่บ้านปุ๊บเนี่ย ก็จะใช้เป็นลิ้นชัก
อ่า
ของทุกอย่างให้อยู่เป็น ช จัดเป็นช่อง ๆ ๆ แล้วทุกอย่างให้ใส่ในเนี้ย คือให้จำว่า มาปุ๊บก็ต้องใส่ตรงนี้ จะหาอะไรก็ต้องใส่ตรงนี้ อา มันก็ มันก็จะจำได้ มัน อันนี้มันก็จะช่วยลด ลดเรื่องการ เอ่อ ของหาย
ได้แล้ว ตรงนี้รู้สึกจะเป็นแบบไหมพรมเป็นงานประดิษฐ์แล้วก็จะมีแบบเชือกหนัง มีแบบผ้ากำมะหยี่ผ้าสักหลาดมีบล็อกทำอ่าโครเชต์ทำมีไม้ knitting มีแบบ เยอะแยะ
แล้ว
เออฉันก็
ก็คือเก็บของพวกนี้ไว้ในนี้หมดเลย
ใช่ ใช่
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเขาเรียกอะไรงาน
อ่างานประดิษฐ์
งานประดิษฐ์ คิดว่ามันดียังไงไอ้การเก็บของเป็นชั้นๆอืม
หนึ่งก็คือมันหาง่าย แล้วแบบถ้าเกิดเราเก็บเป็นชั้นอย่างเงี้ยมันหนึ่งเราเราไม่ลืมแล้วเราไม่ลืมคือถ้าเกิดลืมหาไม่เจอต้องซื้อใหม่
อืม
พอซื้อใหม่ไอ้ของเก่าก็เสียไปก็ใช้ไม่ได้ก็จะมีอันนี้เป็น จิ้งจอกหิมะอันนี้เป็นงานที่โรงเรียนเขาให้
จองไปจองที่ก่อนได้ก่อน
อ่าถักไหมพรม
อ่าฮะ
แล้วเราก็ไม่อยากเหมือนชาวบ้านเขา เขาให้ทำงานประดิษฐ์อะไรก็ก็ได้แต่ว่าพวกผู้หญิงก็ลงความเห็นกันว่าเราจะถักไหมพรมกัน
อืม
ทุกคนถักกระเป๋าทุกคนถักผ้าพันคอกันหมดก็ไม่อยากเหมือนชาวบ้านเขาก็เลย
อืม
ถักตุ๊กตา แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่เป็น สึนามิที่ญี่ปุ่นก็จะมีน้องน้ำใจ
อ่า
คือ
อ่า
เอาไปขายที่ทำงานพ่อ
อ่า
แล้วก็ได้ได้เงินมาประมาณ
โซ่
ประมาณ สองพัน ก็ เอาไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยที่ญี่ปุ่น ตัวนี้ก็เป็นสับปะรดทำเล่นๆทำมาจากแป้งข้าวเหนียวทั้งหมดเนี้ยที่เรียนมาจริงๆมีแค่ชุดนี้มีแค่อันนี้อันเดียวที่เหลือมั่วเอาเอง
มันก็เหมือนกับว่าเรามอง เราเริ่มมองเห็นอนาคตของเด็กพวกนี้แล้ว เพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้เขา ให้เขาสามารถไปถึงตรงนั้นได้ ให้เขารู้จักมีเป้าหมาย มันก็อาจจะเริ่มจากง่ายๆก่อนก็คือสิ่งที่เขาถนัด อย่างเช่นลูกขอไปเรียนดนตรีอะก็ส่งเสริม ลูกอยากทำงานประดิษฐ์ เพราะอย่างของเพชรเนี่ยมันเริ่มจากแค่ขยะ ขยะที่ยัดมาในกระเป๋า ถ้าวันนั้นเราบอกว่าอุ๊ย ทิ้งไป ตรงนี้มันก็ไม่เกิดใช่ไหมคะ ก็ฉะนั้นบอกว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมองว่า จุดเล็กๆเนี่ย แต่ว่ามัน มัน มันสามารถต่อยอดไปได้เยอะ ถ้าเราส่งเสริมเขา เราอย่าไปขัดเขา อย่าไป อย่าเพิ่งไปบล็อกเขาว่า อ่ะ ไม่ได้ แต่บอกว่าทำเลย ผิด ผิดไม่ผิดไม่ ผิดหรือถูกไม่เป็นไร แล้ว แล้วคือเราบอกว่ามันทางเดินเนี่ยมันมีหลายทาง หนูจะเดินไปทางไหนก็ได้ แต่ แต่ขอให้มันมีเป้าหมาย
เราต้องบอกเขาบอกว่าเราไปปรับคนอื่นเนี่ยปรับยากเราจะไปหวังได้ไงว่าเราปรับคนนี้ทำอย่างนี้คนนี้อย่างนี้ในสังคมมีคนเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเราจะปรับทุกคนได้ยังไงแล้วบางทีเราบางอย่างเนี่ยเราปรับตัวเองง่ายกว่าเราควรปรับตัวเองมากกว่า
เพราะเด็กเนี่ย มันพอ พอเข้ามัธยมเนี่ย มันก็จะต้องอีกอย่างหนึ่ง มันจะมีเรื่องอารมณ์ เรื่องเพื่อน เรื่องอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย ก็ ก็หมายถึงว่า ก็ ก็พอมีตรงจุดไหนเราก็แก้ตรงนั้น ก็แค่นั้นเอง แค่ แค่ให้เขารู้จักปรับอารมณ์ ให้ ให้คิดในเชิงบวกให้ได้
อย่างน้อยเราต้องเปิดใจ เปิดใจเพื่อว่าเปิดใจว่าลูกเราเป็นนะ และสาเหตุอะไรที่ จะแก้ปัญหาได้เราก็ต้องแก้ปัญหาตรงนั้นเราต้องเปิดว่าเราต้องเปิดใจในสังคมว่าลูกเราเป็นไม่ได้ว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยก็ปิดนะปิดไม่ยอมอายที่จะบอกลูกว่าลูกเป็น แอล ดี หรือเป็นอะไร ปัญหาที่ถ้าเกิดปิดปุ๊บเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะแก้ปัญหาไม่ได้เราก็มีปัญหาอะไรเราช่วยกันแก้ บางทีเราว่า
พ่อบ้างแม่บ้างอ่ะแล้วแล้วลูกคิดยังไงเห็นด้วยไหมเอาไม่เห็นด้วยวิธีของลูกเป็นยังไงอ่ะลองไปทำดูซิเออถ้าไม่ได้เขาก็ยังนึกได้เออของเขามันไม่ได้ผลเออเขาก็ยังยังเดี๋ยวเขาก็ดึงวิธีของแม่หรือพ่อมาหรือว่าอาจจะไปดูจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาผสม
ก็ต้องลอง ปัญหาที่เราไม่เคยเจอปุ๊บเราก็ต้องลองทีละอย่าง อันนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ก็เปลี่ยนวิธีใหม่
บอกเขาว่ามัน ใช่เราบอกเหมือนทำขนมไงลูกไอ้หนุนนิดนึงไอ้นี่หน่อยนึงออกมาแล้วเดี๋ยวมันก็อร่อยเองอะ <laughs> ใช่ไหม
ไม่อร่อยก็เทกระจาดแล้วทำใหม่
<laughs> คือชีวิตมันก็อย่างเงี้ยใช่ไหมต้องคือคือคือพยายามให้เข้าใจว่าสังคมมันเป็นอย่างนี้ลูกทำยังไงเราถึงจะอยู่กับมันกับมันได้
อยากให้คุณหมอแนะนำอะไรกับคนที่เอ่อจะต้องดูแลเด็กๆที่เป็น แอล ดี อยู่อะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเริ่มจากครอบครัว
ค่ะ
เอ่อ ครอบครัวคงจะต้องเรียกว่าดูแลเรื่องจิตใจก่อนเขาอาจจะถูกกดดันมานาน
อือฮึ
ถูกคาดหวังที่สูงเกินไป อันนี้เราก็ปรับแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขานะคะ
อืม
ว่าโอเคต่อไปนี้เราจะเน้นกันเรื่องอะไร
ค่ะ
เขาเรียนตามความรับผิดชอบและหน้าที่
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของครอบครัว ส่วนครอบครัวจะช่วยเสริมพัฒนาการเรื่องการอ่านการเขียนอันนั้นก็ยิ่งดี
อือฮึ
นะคะ จริงๆแล้วครอบครัวจะทำได้โดยการที่ เอ่อ ครอบครัวอาจจะไม่ต้องมาเน้นเรื่องการเรียน
อืม
มากๆ แต่ครอบครัวจะเสริมเรื่องของการอ่านที่มันน่าสนุก
อืม
ทำให้การอ่านมันไม่ดูน่าเบื่อแบบเปิดหนังสือทีไรง่วงทุกครั้งอะไรเงี้ย แต่ว่า
ค่ะ
เออไปดูกันไหมวันนี้ร้านหนังสือมีหนังสือใหม่ๆเขาสนใจเรื่องอะไร
อืม
คุณครูก็เช่นเดียวกัน
อืม
โรงเรียนเรื่องของ แอล ดี นี้ต้องเป็นระบบ
ค่ะ
อันนี้ต้องอาศัยระบบที่ใหญ่เป็นนโยบายว่าโอเคเรื่องเด็ก แอล ดี ทุกคนจะต้องร่วมมือกันวางระบบในการจัดการเรียนการสอนแบบรายบุคคล นอกจากนั้นโรงเรียนยังช่วยเหลือโดยการที่เอาดึงความสามารถพิเศษที่เขามีแล้วส่งเสริม เพราะว่าเด็กคนนึงจะอยู่ได้เขาต้องรู้ว่าเขามีอะไรดี
ค่ะ
เรียนหนังสือไม่ดีแล้วมีอะไรดีล่ะ โรงเรียนก็ไปโฟกัสตรงจุดนั้นให้เขาเปิดให้เข้าชมรมทำกิจกรรม
อืม
เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจนี่ก็จะช่วยให้เด็ก แอล ดี มีความสุขอยู่ในโรงเรียน
โรค แอล ดี นั้นนะคะฟังดูอาจจะดูเหมือนไม่ร้ายแรงอะไรแต่หากว่าผู้ปกครองนั้นไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ไม่ดูแลเด็กอย่างถูกวิธีอาการ แอล ดี อาจจะส่งผลด้านลบกับตัวเด็กเองได้ซึ่งการส่งผลด้านลบกับตัวเด็กทำให้เขาขาดความสุขแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อสังคมต่อไปในอนาคตได้ค่ะตอนหน้าเราจะมาติดตามว่าชีวิตในโรงเรียนของน้องเพชรนั้นจะเป็นอย่างไรและที่โรงเรียนจะมีการสอนน้องเพชรแบบไหนติดตามใน Miracle Mind หัวใจมหัศจรรย์ในตอนหน้านะคะวันนี้ดิฉันและคุณหมอชฎาพิมพ์ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดวงใจ เป็นหัวใจมหัศจรรย์